สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ สถานีนครแดงโปรโมชั่น พาพาท่านผู้ชมมาที่หาดแฆแฆ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติ ชายหาดทะเล ของดีปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ คือหาดแฆแฆครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนพาลูก จูงหลานมาเล่นกันนะครับ แต่อันตรายนะครับ เนื่องจากเดือนตุลาคมเนี่ย เป็นหน้ามรสุม คลื่น ลมแรง เด็กเล็กลงเล่นอันตรายมากครับ เรามาเดิน ชม ชายหาดนะครับ ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ หาดใสสะอาดนะครับทรายไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับ น่าจะพาลูกพาหลาน พาครอบครัวพาคนรักนะครับมา ปลดปล่อยอารมณ์ไปกับธรรมชาตินะครับณที่ หาดแฆแฆ อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีครับ จังหวัดปัตตานีมีของดีเยอะนะครับ ในตัวเมืองก็จะมีเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว นะครับ เป็นที่กราบไหว้บูชาของชาวพุทธ แล้วก็ยังมีมัสยิดกลาง ซึ่งเป็นศาสนสถาน ที่สำคัญนะครับสวยงาม มีคน เปรียบเปรยว่างาม ดุจทัชมาฮาล ของประเทศอินเดียนะครับ ก็เชิญมานะครับ มัสยิดกลางปัตตานี ในตัวเมืองปัตตานีครับ แล้วชายทะเล ตลอดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยก็จะมีหาดสวยๆอีกเยอะ นะครับ มีอาหารทะเล บริการขายสดๆ ทุกหาด นะครับเนื่องจากว่าประมงพื้นบ้าน ก็จะหาทุกวัน มาขายทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ฟังผมไปด้วย ดูบรรยากาศทะเลไปด้วยนะครับ ยังมีหินธรรมชาติสวยๆนะครับ อยู่กลางชายหาด นี่พี่น้องประชาชน พาลูก พาหลาน มาพักผ่อน เล่นทะเลกันอย่าง คึกคักพอสมควรนะครับ แต่คงไม่เหมือนพัทยาหรือ หัวหินนะครับ เนื่องจาก ค่อนข้างไกล บนบกก็จะเป็นป่าหินนะครับ สวยงาม เสียงคลื่นซัดสาด นะครับ ทะเลไม่เคยหลับนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่ถ้าลงเล่นนี่ เด็กๆนี่อันตรายมากนะครับ ถูกกลืนไปแน่นอนครับ ผู้ปกครองต้องดูแลให้ดี เรามาดูภาพกว้างๆของหาดแคแคอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน นครแดงโปรโมชั่นด้วยครับ สวัสดีครับ